คุณจะมีโอกาสเจอสายเปย์หรือไม่ คลิปนี้นะคะ สามารถดูได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะคะ เอาละวันนี้อาจารย์แม่นำไพ่ป๊อกจิตสื่อสัมผัสมาทำ pick a card ให้ทุกคนได้อธิษฐานจิตเม้นเลือกกันเข้ามานะคะ ไพ่มีทั้งหมดสามกอง กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอสายเปย์หรือไม่ หนึ่ง สอง สาม ก่อนที่อาจารย์แม่จะเฉลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้อาจารย์แม่ด้วยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ยังไม่มีเกณฑ์เจอนะคะ แล้วไพ่ยังหมายถึงว่า ในอดีต ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตามในอดีต คุณเคยเจอนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นมารักมาชอบ แล้วก็จะส่งเสริมช่วยเหลือคุณแต่คุณไม่เลือกนะคะ ไม่เลือกเอาคือรักศักดิ์ศรีนะคะ อ่า มีความหยิ่ง มีความทะนงรักศักดิ์ศรี ไม่เลือกนะคะ ขอเลือกคนที่รัก ไม่เลือกป๋า ไม่ ไม่เลือกเจ๊นะคะ ไม่เลือกเขา ไม่เลือกเธอนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สอง โอ้โห พลังงานดีมากเลย ไพ่นะคะ บ่งบอกว่าจะเจอสายเปย์เลยค่ะ กระเป๋าหนักมาเปย์นะคะ เป็นไพ่คิงข้าวหลามตัดสิบข้าวหลามตัด คือคนที่เลือกคลิปนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะ ในอนาคตข้างหน้าภายในสามเดือนหกเดือน คุณจะเจอสายเปย์เลยนะคะ กระเป๋าหนักนะคะ มารักมาจีบมาชอบแล้วก็เปย์หนักจัดหนักด้วยนะจ๊ะ ดีใจด้วยจ้า คนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ อันนี้นะคะ กองนี้ก็พลังงานดีเช่นกันนะคะ คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะได้เจอสายเปย์นะคะ แต่ว่ากองนี้เนี่ยนะคะ กองที่สามเนี่ย ระยะเวลาในการเจอเนี่ยจะเป็นปีหน้านะคะ ปีสองห้าหกห้านะคะ อา อาจจะเป็นผู้ชายนะคะ หรือผู้หญิงก็ได้นะคะ ที่จะมาเปย์นะคะ เรานะคะ คนคนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะไม่ถึงกับจัดหนัก แต่ก็ดูแลคุณได้จ้า บาย แล้วพบกันในคลิปถัดไป รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะ